รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการเจาะอาชีพภาคเหนือ วันนี้เรามีธุรกิจที่น่าสนใจมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับ นั่นก็คือธุรกิจสวนหน่อไม้ครับแห่งนี้ ธุรกิจแห่งนี้จะมีวัตถุประสงค์หรือการทำอย่างไรบ้างตามผมเข้ามาเลยครับ ครับแล้วนี่เราก็มาถึงสวนหน่อไม้แห่งนี้แล้วนะครับ ซึ่งด้านในก็จะเป็นพื้นที่กว้างพอสมควรครับ มี สวนหน่อไม้เต็มไปหมดเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์คุณลุงท่านในครับเจ้าของสวนครับ ครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่กับคุณสว่างธานัทครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสวนหน่อไม้แห่งนี้ครับ ครับสวัสดีครับคุณลุง วันนี้คุณลุงจะมา สอนวิธีในการตัดหน่อไม้ว่าจะมียังไงบ้างวิธีการตัดหน่อไม้นะครับ เราต้องตัดข้างล่างใช่ไหมครับคุณลุง
ตัดมันอ่อนเอาที่ส่วนอ่อนๆ
ตัดที่ส่วนอ่อนๆของหน่อไม้ครับ แล้วก็จะได้เป็นหัวแบบนี้
นอนมันก็จะออกมาใหม่ครับ
ครับ ครับอยากทราบนิดหนึ่งว่าประโยชน์ของการทำธุรกิจสวน หน่อไม้แห่งเนี้ย มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ ครับ
มันตัดแล้วมันก็ได้เงินนักกว่าดีกว่าอันอื่น
ครับ
มันจะได้เงินนักไล่มันได้หลายหลายตังค์นี่นะปลูกคนอื่นพืชอื่นมันก็บ่ได้ มันได้ดูแลปลูกข้างเดียว มันใจได้ประมาณ10 กว่าปีแล้วนะ
ครับ แล้วต้นทุนมียังไงบ้างครับต้นทุนของการเริ่ม ทำสวน
ตอนแรกซื้อก้ามา ประมาณ30 บาท
ครับ แล้วมีข้อดีข้อเสียอย่างไรครับ ธุรกิจแห่งนี้
ข้อเสียที่ฤดูมันออกนักๆนั่นน่ะแม่ก้ามันจะซื้อถูก ข้อเสีย
อ๋อ
ถ้าออกช่วงที่ว่า หลังสงกรานต์มานี่มันนักแกมันขายบ่ออกอย่างเดียว
ครับ
แต่ฤดูของมันนี่ฤดูแล้งๆนี่ก็ราคาดี
ครับ
ถ้าหลังสงกรานต์ถ้าฝนลงมันก็ หน่อไม้ไหนก็ออกทุกที่หน่อไม้ป่าก็ออก
อยู่ที่ฤดูครับช่วงออก
ฤดูมัน
ครับ แล้วข้อดีมีอะไรบ้างครับข้อดี
ข้อดีก็มันผลประโยชน์เขาได้นัก
ประโยชน์ได้เยอะ
เนี่ยที่มีน้อย
ครับ ครับวันนี้ก็ขอถาม ถึงลักษณะของอาชีพนี้ว่ามีความเป็นมาหรือทำยังไงบ้างอาชีพหน่อไม้เนี่ยสวนหน่อไม้ครับ
มาปลูกเลี้ยปลูก3 ปี
ครับ
2 ปี2 ปี ก็ต้องมีตอนการตัดต้นแก่เอาขว้างต้นทิ้งขว้างทิ้งไป
ตัดต้นแก่ทิ้ง
แล้วก็ แก่ทิ้งแล้วก็
ครับ
ทำเอาใบเอาอย่างมันเอาฟางก็ได้ ข้าวหมมันออกเอาปุ๋ยก็ใส่แล้วก็น้ำก็ใส่
อ๋อ ครับ ระยะเวลาในการออกเนี่ยนานไหมครับ ออก
เดือน
หนึ่งเดือน เก็บได้ประมาณกี่รอบครับหนึ่งเดือนเนี่ย
โอ้มันช่วงฤดูนี่มัน ใหม่ๆนี่ไม่เมื่อนาน5 วันเก็บครั้ง
อ๋อครับ
แต่หลังที่ว่าถ้าฝนลงมาสักหน่อยเนี่ยมันจะ3 วันเก็บ3 วันเก็บ
นำไปขายใช่ไหม
ไปขาย
นำไปขายได้ครับ ครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณสว่างทาหนัดนะครับที่มาให้ความรู้และข้อมูลของการทำอาชีพสวนหน่อไม้แห่งนี้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจที่ท่านผู้ชมสามารถนำไปประกอบหารายได้ในชีวิตประจำวันครับสำหรับวันนี้รายการของเราก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ผมเชื่อว่า ความลำบากสอนให้เราไม่ยอมแพ้ สิ่งดีๆเหล่านี้จะติดตัวเราไปตลอด ยิ่งมุ่งมั่น ยิ่งเพิ่มโอกาสดีๆให้กับตัวเอง ก้าวไปให้ไกล ให้สิ่งดีๆกับตัวเองมากขึ้น
โฟร์โมสสนับสนุนให้คนไทยดื่มนมวันละ2กล่องโฟร์โมส55 สิ่งดีๆเพื่อคุณ
ได้ลองเป็นต้องเคลิ้ม ทั้งเข้มข้นทั้งหอมหมูสับ
ไม่ว่าใครได้ลองต้องบอกว่า โอ้โหหมูได้ใจยำยำจัมโบ้รสหมูสับลองแล้วจะรักหมดใจ
ยำยำจัมโบ้
ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมรัชชานนท์นะครับ <laughs> วันนี้เราจะมาแนะนำอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งครับ ตามผมไปเลยครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจของเราในวันนี้ครับนั่นก็คือโรงสีข้าว ซึ่งได้ข่าวมาว่าชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับ ช่วยกันก่อตั้งขึ้นครับ ครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านปงหมู่ที่ 7 นะครับ เราจะมาพูดคุยกับผู้จัดตั้งโรงสีแห่งนี้นั่นก็คือผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่สิงห์คำใจเที่ยงตรงนะครับ ครับวันนี้อยากถามนิดหนึ่งว่าลักษณะของการ ทำจัดตั้งโรงสีเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เพื่อประโยชน์ของหมู่บ้าน ได้ประชาคมในหมู่บ้านแล้ว
ครับ
มีมติในที่ประชุมว่า โครงการของ SNL จัดตั้งขึ้นมานี่
ครับ
เพื่อจัดตั้งโรงสีให้ชาวบ้านเขาได้สีข้าว เพราะว่าที่ผ่านมาโรงสีบ่มีใกล้บ้าน อยู่ไกลบ้านลำบากในการเอาเข้าไปสี
ไกลบ้าน
จึงมีมติว่าตั้งโรงสีในหมู่บ้าน
แล้วมีผลตอบแทนสู่สังคมยังไงบ้างครับ โรงสีแห่งนี้
ก็ได้ประโยชน์ในการสีข้าวกับ ผู้ที่มารับ การบริการสีข้าว คือว่าได้ข้าว มาตรฐานได้น้ำหนักดีได้ข้าวหนัก บริการเขาดี เขาจึงมาสีข้าวนี้
ครับแล้วธุรกิจโรงสีแห่งเนี้ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
ข้อดีก็คือบริการกับชาวบ้านได้สะดวกขึ้นผู้เฒ่าคนแก่สามารถ เอามาสีด้วยตัวเองบ่ต้องพึ่งพาอาศัย เด็ก ข้อเสียก็คือ เกิดการฝุ่นละอองก็ต้อง กำจัด ฝุ่นละออง บางอย่างออกไป
แล้วผลประโยชน์ที่ได้จากโรงสีแห่งนี้ครับ
ผลประโยชน์ก็คือ ให้บริการกับหมู่บ้านแล้วก็มี ผู้มา ประมูลทำ เพื่อรายได้เข้าหมู่บ้านเอาไปบริการบริหารหมู่บ้านต่อไป
ครับเดี๋ยวรบกวนท่านผู้ใหญ่นิดหนึ่งช่วย แนะนำวิธีการครับวิธีการสีข้าวครับ ครับท่านผู้ชมตามเข้ามาครับ
ได้
ครับ
ขั้นแรก
ครับแล้วขั้นตอนของการสีข้าวมีอะไรบ้างครับ
ตรวจสอบ ตัวลงสีให้เรียบร้อย
ครับ
พอมันจะมีเข้าตกข้างหรือว่าจะมี เศษขยะอย่างก็ทำความสะอาดเรียบร้อย ก่อนจะมีหินมีทรายอย่างลงสู่เข้าในกระบะแห่งนี้เนาะ
ครับ
ตรวจเรียบร้อย
ตรวจสอบตรงนี้นะ
ล็อกเรียบร้อย มันจะมีตัวล็อก
อ๋อครับ
ล็อกก่อนแล้วก็เทเข้า เทกระสอบเข้าลงไป หลังจากนั้นก็มาขึ้นขนาดไฟ ตั้งเพ
อ๋อด้านนู้นครับ ครับ
ขึ้นไฟอ้าวตัวนี้ หันกัน ขึ้นไฟอ้าวตัวนี้แล้วก็กดสวิตช์สตาร์ทตัวนี้
ครับ
เนี่ยตู้ควบคุมนี่ห้ามเปิดภายใน โดยบุมีช่าง
ครับเป็นไฟฟ้าใช่ไหมครับใช่
เป็นไฟฟ้า
เปิดพอได้
ถ้าเสียจะได้ก็ต้องแจ้งไฟฟ้าอย่างเดียวตัวนี้
กด
ครับ
หลังจากนั้นก็ เครื่องทำงาน สตาร์ทเรียบร้อย
ครับ
ก็มาเปิดตัวนี้ขึ้น นี่นะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ยกตัวนี้ขึ้นพอประมาณ
ครับ
แล้วก็ล็อกตัวนี้ เข้าก็เริ่มไหลลงสู่นี้ หลังจากนั้นก็ขั้นตอน การ คัดเข้า ลงตีตัวโม่3ตัว ตัวแรก
สามตัว
นี่คือตัวแรกตัวที่2แล้วก็มาตัวที่3ตัวสุดท้าย ออกมาเป็นเข้า
อ๋อครับ
ออกมาเป็นเข้า แล้วก็ลงมาสู่นี้ เข้าแกบเข้านี่จะมีพัดลมดูดแกบ
เยอะครับ
ออกไปด้านหลังแยก เข้าลงมานี่ อันนี้ช่องนี้เป็นแยกเข้าเปลี่ยนลงมานี่
ข้าวลงตรงนี้ใช่ไหมครับ
เข้าลงตรงนี้
ครับ ตรงนี้
ตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นแกบ
ครับครับ
แยกแกบ ล้ำไม่ใช่นะไม่ใช่แกบเนาะ
แกครับ
เพื่อ
ไปน้ำแข็งแล้วล่ะ
ไป เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูตรงนี้
ครับ
ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ
ได้ทั้งวันน่ะเนาะ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับผู้ใหญ่บ้านครับคุณสิงห์คำใจเที่ยงตรงไว้เป็นอย่างสูงครับที่มาให้ความรู้และข้อมูลในโรงสีข้าวแห่งนี้ครับ วันนี้รายการของเราก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ไม่ว่าเธอฝันอย่างไรแม้มันจะไกลสุดไกลเท่าไร ฉันขอยืนยันให้เธอ รู้เอาไว้ทุกที่เราจะเดินไป ด้วยกัน ทุกเรื่องที่เธอจะทำทุกอย่างที่เธอต้องการจะเป็นไม่ว่าปลายทางนั้นมองไม่เห็นแต่ทางที่ฝันจะเห็นฉันคนนี้ที่เดินข้างเธอ